วันนี้เข้าครัวอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมและผู้ติดตามครัววุ่นๆของจุ๋ยนะคะ แต่ที่สำคัญ วันนี้เราจะใช้เครื่องจากปลาร้าแม่น้อยนะคะ พี่หญิงเพิ่งส่งมาให้สดร้อนๆอยากจะเอามาทำดูว่ามันจะเป็นยังไงแน่
หอมแน่ๆอะ
หอมแน่ๆหอมแน่ๆได้ล่ะ
ชิมดีกว่า
หอมชื่นใจ
มีแรง
มีแรงอ่ะ
เออดี ดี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 ยำขนมจีน
จริงดิ
กลิ่นแบบมีแรงมาก
ต้องดี
พอ
นี่
เลิศ
มาค่ะ ความดูนัวไหม
นัวจริง
นัวจร
น่าเอาไป
ิงไม่จกตา
จะเยอะไปไหม
ไม่เยอะลูกเพราะคนเราเยอะมาก
ต้องใส่พริกด้วยนะ
เน้นปลาร้าเข้าไป
นี่
ปรุงน้ำก่อน
ว้าว
น้ำตาล
คือเราอะเยอะมากคนเราเยอะมากใส่น้ำปลานิดเดียวเพราะว่าน้ำปลาร้าเขาน่าจะนัวเราจะขอชิมก่อนได้ไหม
น้ำลายสอแล้วเนี่ย
เอาหมดเลยอะ
นี่ไง
ไม่หวานแต่ว่าไม่พอพริกอะ
เอาอีกนะ
เอาอีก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 เอาสีแดงเอาสีเขียวไปด้วยเลยค่ะเก็บแอปหั่นในครัวเลยไป ไม่พอค่ะไม่พอ
ต้องใส่พริกป่นอีกนะลูก
ก็ไปเอาพริกมันไม่พออ่ะ
พวกกินแซ่บนะ
มันไม่พอกินแซ่บ
เราเป็นพวกกินไม่เราเป็นคนกินไม่แซ่บนะ
น้ำลายแตกลืมดู คนถ่ายน้ำลายไหลแล้วเช็ดหน่อยค่ะ
ต้องบีบมะนาวด้วยค่ะ
อันนั้นอะไรคะ
น้ำตาลมะพร้าวค่ะที่เป็นผงแล้วพร้อ
โอ้
มปรุง
เลิศ มันจะหอมกว่าน้ำตาลทรายไงคะ
มันหอมแล้วก็สุขภาพดีกว่าตรงที่ว่าค่า GI เขาจะต่ำนะคะ
ดูดีนะเนี่ย
จะหอม
เอาเลยค่ะ
มาช่วยค่ะ
ช่วยบีบเลยค่ะ
มะนาวโอ้โหมะนาวน้ำดีมากมะนาวส่วนไหนคะเนี่ย
มะนาวส่วนไหนคะแดง
อ๋อไม่ได้เอามาเติมแต่สวนคุณใช่ไหมคะ
อ๋อ ไหนมาได้มาเมินอยู่ค่ะ
ไม่มาเมื่อดูน้ำเขาสิคะ
ต้องถามแดงนะคะเพราะว่าตอนนี้มาม่าถอนไอ้นี่ไปแล้วค่ะถอนมะนาวไปแล้วเลยไม่รู้ว่ายังเหลืออยู่หรือเปล่านะคะแรกก็คือใส่ปลาทู นะคะจริงๆแล้วว่า ต้องมีเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องมีปลาทูแผ่นใหญ่ๆไว้ตกแต่งนะหนูแดงเนาะ ลืม หนูแดงตักนะขอตักน้ำนิดนึงค่ะ
กินแบบเขาเรียกว่ากินแบบคนนี้ก็จะ
มันจะติดกระดูกนะคะ หนูแดงมีที่หนีบไหมคะลูก ใส่ไก่ยอนิดนึง5 4 3 2 ปรับเข้าให้ ปรับเข้าให
ปับเขาให้
้ หมู
อะไร
หมู
อืม
ใช่
ปลาร้าเหรอ
ปลาร้าคักมาก
โอ้ยคักเนี้ย
ปลาร้าแม่น้อยรู้จักหรือเปล่า
อยากกินปลาร้าบ้างอยากกินปลาร้าเป็นบ้างจังเลยอ่ะ
ถ้ากินได้
แม่พี่หญิงใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อปลาร้าครับผม นี่ น้ำปลาร้าปรุงรสแม่น้อยอร่อยแน่แม่น้อยทำ
หมูเขาทำให้แบบไม่มีปลาร้าก็ได้นะของหมู ว้าเขาให้
อะไรอย่างเงี้ย
ปลาทู เพิ่มเติมไปนิดนึง เพื่อให้มีอันใหญ่ๆ นะคะทุกคนแดงหั่นหอมรอไว้เลยค่ะ
ได้
ผักที่เป็นตัวเอกของเขานะคะก็คือถั่วฝักยาว อ๋อ
น่ากินไหมแพนต้น กินเป็นปะ
เผ็ดน่าดู เผ็ดน่าดูจริง
เฮ้ยหอมป่ะ
ปลาพี่หญิงหอมมาก ว้าว
เราจะตัดสินให้ว่า เอาหมูยอด้วยหมูยอ ใช่ไหมหมูยอป่ะ
ไก่เหรอ
ไก่ยอไก่ยอ เฮ้ย
เข้มข้นไปไหม
มันตุ้ยนะ เขาเอากินปลาร้าได้เนี่ย
อืม
ไปคำหนึ่งด้วย
ได้ดิไม่เหม็นเลยหอมหอมจะตาย
ไก่ยอด้วยไก่ยอด้วย
โอ้ ได้นะเชื่อเขา แพลงต้นงงเลยอะว่าน่าคุณทำอะไรอะใช่ไหม นี่นะคะ
แต่ถ้าจะกินได้นอนนี่ได้
ผักชีฝรั่ง สลัดแน่ ใส่เข้าไปว้าว
เข้มข้นมากแพลงต้นยืนงงยืนมองไม่งง
ว้าวอุ้ย ป้า